ปู ก่อนได้ไหม เฮ้ยดึงได้ยัดเข้ว่ะว่ะ เลเซอร์ เฮ้ยต้องมาดู โอ้ ย อุกกาบาต คือผมเห็นเกมน่าสนใจเกมหนึ่งใน Play Store นะครับผม รู้สึกว่าจะเป็นเกมแนว Action Spider-Man ประมาณนั้นฮะ กดแล้วเข้าตอนนี้เลย นี่ <laughs> เพิ่งได้เวนอมมาเลยด้วย <laughs> เดี๋ยว เนี่ยเราจะเอาเวนอมมาเล่นกันนะครับคุณผู้ชม <coughs> โอ้กูตาย เอ๊ะเฮ้ยเดี๋ยว นะ เกมแนวอะไรอะ Battle Royale แล้วมันมี โอ้ โหมาแล้วมาแล้วสปอยโลโอ้โหมีเสียงเกมเนี่ยสปอยโลมาแล้ว กระโดดแหละ อะไรลงพื้นอ่ะเย็ดโอ้โหกด skill ทีช้อปปี้ขึ้น โอ้ยโคตรเท่เดี๋ยว เมื่อกี้ อ๋อกดแล้วเสียกดแล้วอ๋อกดแล้วใช้โฆษณาใช้ skill เย็ดเค เป็นเพทู เฮ้ยเดี๋ยว สไปเดอร์แมนเลเซอร์ ต้องใช้ skill ท่าที่ต้องเสียค่าการดูโฆษณา รับไปสัก โอ้ นี่ไง วู้ เย็ดคุณผู้ชม มีกดวิ่งหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเย็ด วู้ กดวิ่ง หนูเฮ้ย เย็ด รถอะไรวะแบ็คแมนเหรอเราผมด้วยเดี๋ยวตามคันนั้นไปโอ้ยเพื่อน หนีขอยืมหน่อย ขอ ลง ก่อนได้ไหม เฮ้ยดึงได้ยัดเข้ว่ะว่ะฉันจะขอดึงเฮ้ยใครขับอ้าวไม่มีคนขับ เฮ้ยเอามีนี่หว่าใครไม่รู้เกมคาราเต้ เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยวคนเหล็กเออ อย่า มี quest สินะ กดใช้เลย ตาเลเซอร์ เป็นการฝึก ไง ปู เย็ด กลางลมเองแต่ ไม่ใช่กลางลม ทิ้งดิ่งนี่ โอ้ โหมีพลังใหญ่ด้วยทุกคน อะไรอ่ะ เอาตายเลยอุ้ยเป็นกระดูกอุ้ยอะไรอ่ะ ยา ตัวแบบที่ชอบนี่นะ นี่นะ อุ้ย ว้าวนี่อุ้ยเตะได้เตะได้เอา one shot เฮ้ยเดี๋ยว วิ่งผ่านก็ติดไฟเย็ด อ้าวเอเนจีหมด ชิบหายละ สมัยล่ะ คนบริสุทธิ์หรือเปล่าทำไมแต่งตัวโก้จัง ออด ค้างเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยต้องมาดู ตูม ตูม เฮ้ยธานอสไปเลยธานอสจุติลงบนโลกเย็ดskill ไม่ต้องใช้โฆษณาด้วยเย็ดเค แย่ว่ะ ยอน อุกกาบาตโอ้โห นี่วิ่งใส่ AK มนุษย์คาโอ้โห ชนเกมอะไรปะเนี่ยตายเถอะตาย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 บอกเลย ใช่เปล่าวะใช่รถแบงแมนหรือเปล่ามานี่ก่อนฉันจะขึ้น มานี่เอาไปเลยอุกกาบาตเอารถตำรวจมาโดนแทนตรง ธานอส skill เลเซอร์ตู้ ตัดแดก หยุด หยุด เย็ดหยุดไป <laughs> หยุดจริงเย็ดแค่อะไรเอ่ยทุกคนนี่เลเซอร์ ตรง เอาละครับผู้ชมครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ได้ครับผมไปแล้วบ๊ายบายเกมอะไรวะเนี่ยทุกคน